สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆสาวๆสายฝอที่น่ารักของ Cholly ค่ะ วันนี้เราจะพูดถึงข้อดีของฝรั่ง ซึ่งถ้าคุณทำได้ มันจะเป็นข้อดีของเรา ข้อดีของฝรั่ง แต่มันเป็นข้อเสียที่แบบที่เราไม่ต้องการ ที่เราไม่ต้องการให้ฝรั่งมันมี แต่ว่ามันเป็นข้อโคตรดีถ้าคุณทำได้ ถามว่าข้อดีอันนี้คืออะไร ง่ายๆมากๆสาวๆค่ะ สังเกตไหมคะ เวลาที่คุณคุยกับฝรั่ง แล้วเราชอบเขามากเลย เขาก็ชอบเรามากเลย สุดท้ายแล้วเป็นแฟนกัน และปรากฏว่าฝรั่งมันจับได้ มันเห็นว่าเราคุยกับผู้ชายคนอื่น แค่นี้แหละ มันเลิกเลย และข้อดีของมันคือพอมันจับได้ปุ๊บเนี่ย มันรู้สึกว่าเหมือนเราไป cheating มันหรืออะไรใดก็แล้วแต่ เหมือนเราไปโกหกมัน เหมือนเราไปหลอกลวงมันเนี่ย มันเลิกเลยค่ะ แล้วเลิกแล้วเลิกขาดเลยจ้ะ หายสาบสูญไปเลยจ้ะ บล็อก ไม่คุยมึง cheating กู กูไม่เอามึงแล้ว และนี่คือสิ่งที่ Cholly ถึงพูดว่ามันเป็นข้อดีของมันค่ะ ถ้าเราเป็นผู้หญิงไทยที่ทำได้อย่างเขาเนี่ยนะคะ มันจะเป็นข้อดีของเราเช่นเดียวกันค่ะ นั่นคือการรักตัวเอง ฝรั่งอะค่ะ พอเวลามันจับได้ในเล็กในน้อย ถ้ามัน ถ้ามันจับได้ว่าเราแบบคุยกับคนโน้นคนนี้ หรือเราไป เราไปกินข้าวกับเพื่อนผู้ชายนู่นนี่นั่น ถ้ามันเกิดความไม่พอใจ มันไม่สบายใจธรรมชาติของมันคือมันจะหันกลับมารักตัวเองเลยค่ะ แล้วมันจะตัดทิ้งได้อย่างง่ายดาย โดยไม่เหลือเยื่อใยเลยค่ะ คุณเคยเจอกันบ้างหรือเปล่า ถ้าเจอแล้วเม้นเลยจ้ะ จะได้มีเรื่องพูดคุยกัน และนี่คือข้อดีของเขา แต่ถามว่าทำไมมันเป็นข้อเสียของเรา เพราะว่าบางทีเราอาจจะไปทานข้าวกับเพื่อนผู้ชาย แล้วพอพยายามอธิบายมันก็ไม่ฟังแล้วไง เนี่ยคือเป็นข้อเสียที่เราแบบเราไม่อยากให้มันมีหรอก แต่ว่ามันเป็นข้อดีของมัน แล้วบางทีนะคะพอเราอยากจะง้อให้มันกลับมา เรารู้สึกผิดละ อยากจะง้อให้มันกลับมา มันไม่กลับละ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันเชื่อไปแล้วว่า เราเป็นคนไม่ดีไปแล้ว มันก็ตัดโชะเลยค่ะ หายจ้ะ ไม่อยากติดต่อแล้วจ้ะ มึงไม่ต้องมาติดต่อกูอีกนะ ใจแข็งมากๆ แต่ในทางกลับกันค่ะ ผู้หญิงไทยเราจะเป็นเพศที่แบบ จะเป็น เอ่อ เพศที่แบบอ่อนโยน อ่อนไหว sensitive ให้ให้เอ่อ forgive ได้ง่ายๆ ก็คือให้อภัยได้ง่ายๆ ถ้าเราจับได้ว่าฝรั่งคนนี้ หรือผู้ชายคนนี้ ไม่ว่าจะชาติไหนก็แล้วก็ตามที ถ้าเราจับได้ว่าแฟนเราแม่งนอกใจว่ะ แม่งคุยกับคนอื่นว่ะ ทุกคนอาจจะไม่ได้เหมือน Cholly นะคะ Cholly เนี่ย แค่ครั้งเดียวก็เกินพอ แต่ผู้หญิงส่วนใหญ่โดยทั่วไปก็จะแบบให้อภัยไม่เป็นไร ครั้งแรกให้อภัย มีครั้งที่สองที่สามก็บางคนก็ให้อภัย แต่ว่าบางคนพอครั้งที่สองก็เลิกก็มีเนี่ยเราจะเป็นเพศที่แบบให้อภัยให้โอกาสเอาโอเค ผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าเขาถ้าเกิดเขารู้สึกผิดให้ให้โอกาสรักเขา แต่ถ้าเราทำได้อย่างที่ฝรั่งมันทำกับเรา เช่นถ้าเราจับได้ว่ามึงมีชู้ หรือมึงนอกใจกู หรือมึงแค่คุยกับคนอื่นอะไรเงี้ย ตัดโชะอย่างที่มันทำกับเราอะค่ะ เข้มแข็งแข็งแรง ถ้าทำได้มันก็จะเป็นข้อดีที่รัก เพราะเราโปรเทคตัวเราเอง การทำผิดซ้ำซากมันก็จะไม่เกิดขึ้น ความเสียใจซ้ำซากมันก็จะไม่เกิดขึ้นกับเรา อันนี้ก็คือถ้าเราเอาข้อดีของมันมาเป็นข้อดีที่เราจะต้องทำให้ได้อย่างมันบ้างเนี่ย มันก็ดีนะ ลองไปคิดดูสาวๆ ว่าเราจะเลือกทำในสิ่งที่มันเคยทำกับเรา เช่นตัดขาดโชะโชะอย่างเงี้ย ทำได้หรือเปล่า ต้องไปถามใจตัวเองดูนะจ๊ะสาวๆ ว่าแข็งแกร่งขนาดนั้นได้หรือไม่ อย่างพี่ชลลี่อะค่ะ เคยบอกกับแฟนหลายๆคนว่า เฮ้ยที่รักเธอทำผิดหลายๆครั้ง เรื่องไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่ ฉันพร้อมจะให้อภัย แต่สิ่งเดียวที่ไม่ให้อภัยเลยคือการนอกใจ คือการ cheating ถ้าฉันจับได้ว่าคุณแค่คุยกับผู้หญิงคนนั้นในทางเชิงชู้สาว หรือคุณทำอะไรให้ฉันรู้สึกไม่สบายใจเกี่ยวกับเรื่องผู้หญิง ไม่มีโอกาสครั้งที่สองอย่างแน่นอนค่ะ ครั้งเดียวก็เกินพอ อันนี้คือชลลี่ แต่ถ้าน้องๆ ลองไปถามตัวเองดูว่า เฮ้ย เราจะลองเอาสิ่งนั้น สิ่งที่ฝรั่งมันแบบจับได้แล้วตัดโชะตัดโชะเลยเนี่ย ลองเอามาทำดูเนี่ย มันอาจจะเป็นข้อดีของเราก็ได้นะคะ แล้วเราจะได้แข็งแรงมากขึ้น เราจะได้ไม่ต้องไปเป็น เอ่อ เขาเรียกว่า ผู้หญิงที่เหมือนประมาณว่าให้โอกาสอยู่บ่อยๆอ่ะ ความอ่อนแอของเรามันทำให้ มันทำให้ผู้ชายจับได้แล้วว่าเฮ้ย ผู้หญิงคนนี้ใจดี เดี๋ยวทำผิดไม่เป็นไร เดี๋ยวเขาก็ให้โอกาส ทำผิดไม่เป็นไรก็ให้โอกาส มันเป็นการให้โอกาสผู้ชายได้ทำผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าที่รักขา ลองดูว่าความสตรองของผู้ชายฝรั่งต่างชาติเนี่ยมันเป็นแบบนี้ เราลองเอามาใช้ที่ตัวเราเองดูบ้างสิ มันอาจจะไม่ทำให้หัวใจของเราได้บอบช้ำครั้งแล้วครั้งเล่าก็ได้นะคะ มันอาจจะเป็นเกราะป้องกันเราอีกทางหนึ่งเช่นเดียวกัน และนี่คือสิ่งที่ชลลี่อยากจะมาบอกว่าข้อดีของฝรั่งมันเป็นแบบนี้แต่บางทีเราก็ไม่ชอบหรอก เพราะบางทีเราก็อยากจะได้โอกาสนั้นเหมือนกันนะคะ แต่คนเราไม่เหมือนกันค่ะ ลองเอาไปใช้ดู อันนี้คือสิ่งที่ชลลี่เจอมาว่าความสตรองของมันเนี่ยแม่งโคตรแข็งแกร่งนะคะ บางทีเราไม่ไม่ถูกใจเราหรอก แต่ถ้าเราทำได้มันก็โคตรดีนะ จริงๆ ในบางมุมอย่าลืมช่วยกันกดติดตามนะคะ แล้วก็ช่วยกันแชร์ด้วย อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับพี่ๆน้องๆสาวๆสายฝอนะคะ ที่ใครอยากจะแข็งแรงแล้วก็เข้มแข็งให้ได้เหมือนกับที่ฝรั่งมันทำกับเรานั่นเองนะคะ ก็ลองดูค่ะ เผื่อจะเป็นประโยชน์นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปค่ะ ช่วยแชร์กันด้วยก็จะเป็นการดี และที่สำคัญใครที่มีปัญหาหนักอกหนักใจอยากจะพูดคุยกับชลลี่ค่ะ ถ้าไปพิมพ์พิมพ์คุยที่แฟนเพจ Facebook แล้วไม่ดูสักที แล้วคุณมีเรื่องหนักใจจริงๆอยากจะพูดคุย ก็ติดต่อตรงนี้ได้เลยค่ะ ที่ แอด ไอ ดี ไลน์ ไป แต่อันนี้มีค่าใช้จ่ายนะคะ ถ้าอยากจะพูดคุยกับชลลี่โดยตรง แต่ถ้าทางแฟนเพจ Facebook Love Story by cholly อาจจะช้าหน่อย เพราะชลลี่ไม่ได้ค่อยไม่ค่อยมีเวลาว่างที่จะเข้าไปตอบ ถ้าเข้าไปตอบก็ก็วันนั้นแหละคงจะว่างจริงๆนะคะ อันนี้ต้องขอโทษด้วย ขอบคุณมากที่ติดตามค่ะ วันนี้ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ